สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ชีวิตต้องดำเนินต่อไปทุกวันทุกเช้า <coughs> ใจนางเหมือนดังทางรถ ช่างคดเหลือจะคะเน เจ็บปวดใจจัง ช้ำชอกใจจริงเจอผู้หญิงรวนเร ใจนางคล้ายทางรถเมล์รักง่ายถ่ายเท ไม่เห็นจริง ถือว่ารูปสวยเล่นรักรวยยิ่ง ใจจริงอยู่ในนอนาง ใจพี่นี่เปรียบดังรถ บรรทุกรักหนักเต็มหลัง หนักจนยางแบนเล่นลิ้วตะบึง พอให้ถึงปลายทาง วิ่งบนถนนใจของนาง แสนคดตลอดทาง ไม่ตรงได้ น้องความไป จบ แค่นี้นะ